คอยูมูเลยตอนนี้สิผิตคือมีแต่ความผิดหวังคือมีความหักที่ดีแต่ listings, อตอนนี้ก็ผิดหวังหักที่มีกันแนต่มันเป็นอย่างมันคือพังเป็นน้ำเจ้าบริใจหรือว่ามันเป็นเง,งี้ยความหักของเฮามันต้องหยุดถ้ายูน้ำกันมันคงบบมีความสุข <uest ächlich S 2> ปล่อยให้เรื่องของเฮาเป็นเรื่องสมุดถ้ายูน้ำไข่แล้วมันมีแต่เรื่องถูกใครขอยอมแพ้ในถูกเรื่องความหักมูโตเจ้าของดีว่า่อยมันควรพักอยู่น้ำกันเป็นปีห้อมลังเหล่าท่สาหัแต่มามือนี้ เจ้าก็บ,บอกว่าเจ้าบูมีความสุขและเบิดหักคข่เอยเองยังคงคิดหอดยังเห็นภาพเจ้าอยู่ไหนฝันน้ำตามไหลบูยุดและไข่บูมีทางลุกเรือนมันไข่หักเจ้าหลายสาใดแต่ค่อยก็ต้องได้อดกันมันเห็นในไข่บูมีความสุขในตอนเจ้านั้นจากกันความสุขที่ขาดหายสุดท้ายลงแมนเจ้าตอนนั้นไข่ตื่นสวยตอนนี้มาตื่นเศร้าไขยขอบใจอิลลี่ที่เข้ามาเอ็ดให้บอเศร้าและ่ข่ต้องขอบใจที่เข้า เในเรื่องเราที่ค่อยได้ความกันสร้างกับเจ้าแต่มาวันนี้มันกลายเป็นเรื่องตลกในวงเราตอนที่ดูอยู่ใหยมี หลตอนนี้จาไปชีวิตค่อยจางหายเจ้าเข้ามาเปลี่ยนจากโลกที่สีดำให้กลับมาสดใสเปลี่ยนจากคนบสสูหนักคนให้กลับมายิ่มไดไม้ต้องขอบใจเจ้าที่เข้ามาเป็นไม้เฟรมเข้ามาเป็นความสุขในตอนที่ค่อยนั้นเฟลความรู้สึกตอนนี้ค่อยจะหักสามันเอาเองถึงว่าน้ำตามันไหลเคอยมันนักสู้นักเลงเจ้าบบต้องหันมากระได้ค่อยอิง อพอให้เจ้าไปกับคนใหม่คนที่มันนั่นรอและคอยคงบอกหันไปสิกับเข้าไปงอเจ้าไปน้ำเขา่าเลยบ่ต้องมาสน้ำค่ข่ทอดคอยเพียงอยากจะบอกเจ้าคือผมสุขที่ขาดหายเจ้าคือส่วนหนึ่งในชีวิีทีให้ข่มีความสุขหลคอยขอบใจเจ้าที่เข้ามาเคยอยู่ข้างกายถึงว่าตอนนี้เจ้าซีจากูกไข่ไปโบและคอยขอบใจเจ้าที่ข้าง